ของคลิปนี้กินจนหมดขวดยังเจ็บปวดอยู่เหมือนเดิมโอเคมาครับเปิดเรื่องตอนเช้าที่เมืองแห่งหนึ่งเราก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยครับกำลังเดินไปเรียนแต่ในขณะที่เดินอยู่เนี่ยครับมันก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งกำลังวิ่งมาและคนที่วิ่งมานะครับทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ามันคือนางเอกของพวกเราเองนางเอกคนนี้นะครับก็ได้วิ่งมาทักทายเพื่อนตามปกติบอกเร็วเข้าสิไม่รีบไปเดี๋ยวก็สายหรอกและพอนางเอกพูดเสร็จปั๊บนางเอกก็ได้วิ่งจากไป และฉากนี้แหละครับผู้ชายมันก็ได้เล่าเรื่องย่อๆของนางเอกให้ฟังก็คือนางเอกคนนี้นะครับชื่อฮิคาริเป็นเพื่อนร่วมชั้นห้องเดียวกับผู้ชายไม่ว่านางเอกจะทำอะไรนะครับก็ต้องเป็นที่หนึ่งตลอดและที่ผู้ชายมันปลื้มมาตลอดก็คือเรื่องกีฬาแต่ผู้ชายมันก็ไม่กล้านะครับที่จะสารภาพรักและนางมันก็ได้ตัดภาพไปครับในขณะที่นางเอกกำลังเรียนยูโดพอผู้ชายมองนางเอกได้มันก็ถึงกับร้องโอ้โหพอที่นางเอกกำลังโชว์เนี่ยครับมันคือยูโดสายดำหรือเทควันโดวะซึ่งในขณะที่ผู้ชายมันมองนางเอกอยู่นี่นั้นผู้ฝึกมันก็ได้เดินมาลงโทษครับบอกเฮ้ยมีสติหน่อยสิแกมองอะไรอยู่ถ้าเมื่อแบบนี้ก็วิดพื้นไปเลย 4,000 ทีนางเอกก็บอกฮะอะไรนะ 6,000 ทีเลยหรอมันเกินไปหรือเปล่าครูมันก็บอกไม่หรอกหรือเธออยากรับโทษแทนเองถ้าไม่อยากก็กลับไปฝึกซ้อมซะนางเอกมันก็บอกโถอะไรวะแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยเฮ้ยผมพูดผิดทุกคนไอคนที่ถือดาบมันคือรุ่นพี่และนางมันก็ได้ตัดภาพไปอีกทีตอนที่ผู้ชายนี่มันถูกรังแกและนางเอกมันก็ได้เข้ามาแซบบอกเฮ้ยพวกแกทำอะไรอย่าคิดนะว่าเป็นรุ่นพี่แล้วจะทำอะไรก็ได้ถ้าไม่อยากให้บอกอาจารย์แล้วก็ปล่อยเขาไปเดี๋ยวนี้แล้วพอพูดเสร็จนางเอกก็ได้พาผู้ชายหนีทันทีแล้วนางก็ได้ตัดภาพไปอีกทีที่ห้องเสื้อผ้าหลังจากที่นางเอกซ้อมยูโดเสร็จนะครับมันก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านก็เอาเป็นว่าตัดภาพไปตอนที่นางเอกเปลี่ยนเสร็จเลยละกันนะครับในขณะที่นางเอกกำลังจะกลับบ้านนะครับมันก็ได้มาเจอรุ่นพี่รุ่นพี่มันก็บอกขอคุยด้วยหน่อยซิเป็นการส่วนตัวซึ่งนางเอกก็กลัวนะครับแต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธแล้วนางก็ได้ตี slate ไปที่ห้องกีฬาพอเข้าห้องมาได้รุ่นพี่มันก็บอกฉันรู้สึกว่าเธอนี่นะไม่เคยเห็นฉันเป็นรุ่นพี่เลยนางเอกก็บอกก็ดูรุ่นพี่สิวันๆเอาแต่รังแกคนไม่มีทางสู้และจะให้พวกหนูนับถือทำไมรุ่นพี่มันก็เลยบอกแกพูดแบบนี้ใช่ไหมฉากต่อไปหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับและหนังก็ได้ตัดภาพไปในวันถัดมาในวันถัดมานะครับผู้ชายมันก็รู้สึกได้ว่านางเอกแปลกๆไปและในขณะที่ผู้ชายกำลังสงสัยรุ่นพี่มันก็ได้เรียกนางเอกไปที่ห้องกีฬาพอถึงห้องกีฬานะครับรุ่นพี่มันก็ถามนางเอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่านางเอกก็บอกเปล่าไม่มีอะไรหรอกค่ะรุ่นพี่รุ่นพี่มันก็เลยบอกแล้วแกจะหลบหน้าฉันทำไมล่ะวันนี้และรุ่นพี่ก็ได้จับไหล่ไปอีกหนึ่งเทและฉากต่อไปนี้หนังก็ได้กินเวลามือไปครับและหนังก็ได้ตัดภาพไปในวันรุ่งขึ้นในวันรุ่งขึ้นนะครับรุ่นพี่มันก็ฝึกสอนตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและก่อนจะแยกย้ายนะครับรุ่นพี่มันก็ได้หันไปคุยกับนางเอกบอกกับนางเอกนะครับว่าถ้าแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็มาหาฉันที่ห้องด้วยผมหมายถึงห้องเรียนของรุ่นพี่นะครับและพอนางเอกแต่งตัวเสร็จนะครับมันก็ได้มาหารุ่นพี่ที่ห้องเรียนและรอบนี้นะครับรุ่นพี่ก็ได้ชวนเพื่อนๆมาร่วมตีด้วยแล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปอีกแล้วนะครับแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนเย็นตกเย็นนะครับนางเอกก็ไม่สบายใจบอกว่าฉันมาทำอะไรในจุดๆนี้ซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับมันก็เข้าใจดีเพราะมันเห็นนางเอกทุกทีที่รุ่นพี่เรียกไปและหนังมันก็ได้ตัดภาพไปในขณะที่ผู้ชายคนนี้อยู่ห้องเสื้อผ้ารุ่นพี่มันก็บอกเฮ้ยแกน่ะคืนนี้ว่างหรือเปล่าคือว่าฉันเนี่ยนะมีเรื่องสนุกสนุกให้แกทำเพราะงั้นคืนนี้อยู่ที่นี่ก่อนนะและหนังมันก็ได้ตัดภาพไปอีกทีครับคือไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเอาเป็นว่านางเอก triple อมกระสวยละกันนะครับแล้วผมก็ขอไม่ออกนะครับวันนี้ผมเจ็บคอและในระหว่างที่ออกอยู่นั้นนะครับพวกผู้ชายมันก็ได้เห็นเด็กเนิร์ดพอดีผมก็ขอเรียกเด็กเนิร์สคนนี้ว่าพระเอกละกันนะครับก็คือพระเอกคนนี้นะครับมันก็ได้ถูกพวกรุ่นพี่ของมันจับไว้และหนังนะครับมันก็ได้ตัดภาพไปในตอนดึกตกดึกนะครับพวกรุ่นพี่ของมันเนี่ยก็ได้ชวนเพื่อนๆมามันก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีของดีให้ดูถ้าพวกเธอได้เห็นเนี่ยพวกเธอต้องชอบมันแน่และพอผู้หญิงได้เห็นมันก็ร้องแวะก็เอาเป็นว่าขอพูดอ้อมๆแล้วกันนะครับก็คือนางเอกกับพระเอกเนี่ยมันได้เข้าตีเดียวกันและฉากต่อไปนั้นหนังก็ได้กินเวลามือไปคร บคือไม่อยากพูดโคตรอะครับมันเจ็บคอก็เริ่มด้วยท่าแรกกันเลยดีกว่ามันก็จับฉลามแหวกหมีกินนารีแหกขาหนุมานเล่นท่าอาขาแหกหมีกินนารีเห็นที่แหวกหมีไปถึงขาเทพบุตรสุดกล้าแหกขาไปถึงหมีหันไปมองแต่ละทีโอ้โหนี่หมีหรือขาหลังจากที่ทำอะไรเสร็จสรรพนะครับนางเอกมันก็บอกว่าขอบคุณนะแล้วก็เดินจากไป ส่วนหนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับก็ได้จบไปกับการ spoil คลิปนี้นะครับหากทุกคนชอบผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ